อารมณ์ไหนวะจะมาหา
เขินเลยซิมเบสมาหากันไม่ได้เหรอ
เบ ดูทำตัว เมื่อกี้ยังด่ากูอยู่เลย เมื่อกี้มันด่าผมอยู่เลยนะทุกคน
ก็จะเป็นแบบนี้เมื่อเราเลิกกับแฟนแล้วเพื่อนถามว่าเพราะอะไร
ตอนที่เธอกอดฉันก็เลยรู้สึกว่าปลอมตลอดฉันแค่อยากบอกรักนี้ให้ฟังก็ดันเป็นเธอที่ทำให้รักพังตอนอยู่กับเธอบอกเลยว่า not fun พอตอนสุดท้ายเราสองคนก็แยกกัน
ลิปซิงค์เพลงฮิตแบบฉบับคู่น่ารักไม่ไหว
ตอนมึงอยู่กับเขามึงก็ว่ากู อยู่กับกูมึงก็ว่าเขาอยู่กับเขามึงก็ว่ากูแต่ตอนนี้ไม่รู้
ชมยาวไปคลิปเต้นของเบสคำสิงห์สุดเป๊ะมีคู่กับจันจีด้วยนะ คนสวยทำอะไรก็สวยเนาะเอาใจ FC ไปเลย
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคน
Wow.